พังหมดเลยตัวก่อโรคอยู่ในระบบในระบบลำไส้ของของเราหมดเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าการที่จะแก้ลำไส้ของเราจะหยิบตัวที่หกมาล้างอย่างไรบ้างนะคะในหลักข้อที่ห้าคือเรื่องจิตหนึ่งถึงห้านี้มีความสำคัญหมดเลย หนึ่งถึงห้านี่มีความสำคัญหมดเลยเพราะว่า มันเป็นการล้างพิษทั้งกายทั้งจิต นะเพื่อต้องการที่จะให้กายเราสะอาด มีอาหารครบนะคะทุกหมู่และก็ไม่มีสิ่งที่เกินไปขัดขวางสารพิษสารเคมีนะ ทั้งทั้งกายทั้งจิตข้อที่หกก็มีความสำคัญมากก็คือเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ที่นี่ทำไมอาจารย์ประทับใจเขาจะแก้ไขปัญหาตรงจุดหมดเลยลองฟังอาจารย์ดูนะตรงจุดหมดเลยเขาไม่ใช่มั่วตัวนะคะไม่ใช่ตัวเดียวแก้หมดทุกอย่างนะคะเราก็หยิบหยิบสิ่งที่เราต้องการที่จะทำให้สุขภาพของเราฟื้นฟูคือเร็วที่สุด นะฟื้นฟูเร็วที่สุดแล้วเราปฏิบัติแบบต่อเนื่องท่านไม่ต้องกลัวหรอกถ้าเกิดไปบอกคนอื่นเดี๋ยวท่านจะได้ใช้ฟรีก็บอกแล้วกติกาที่นี่ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะหนึ่งเข้ามาฟังให้มีความรู้ชัดสองเชื่อศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติสามวัดผลลัพธ์ของท่าน
เป็นปาก
นะไปตรวจผลแลบ
ว่าซีนี่แบบ
แล้วถ้าเกิดผลลัพธ์ดีท่านมีความเชื่อมีความศรัทธาช่วยไปบอกคนอื่น นะก็เป็นความรู้ที่มหาศาลมากเลยเวลาบอกคนอื่นเขาก็ศรัทธาเหมือนเรานี่แหละมันจะต่อแบบการการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเลยเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นทางสว่างนะที่ทุกคนจะต้องมีอิสรภาพทางด้านสุขภาพบอกต่อกันไปเรื่อยๆแล้วท่านจะได้ใช้ฟรีเองนะคะเป็นคนที่มีจิตกุศลแต่ไม่จนไง นะแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่มีจิตกุศลจนก็ไปไม่รอดอะค่ะมันต้องควบคู่กันทั้งหมดเลยนะคะทีนี้มาดูว่าตัวที่หกมันไปแก้อย่างไรนะ เวลาเราล้างนะคะ เวลาเราล้างนะคะร่างกายของเรานะด้วยหลักห้าประการแล้วนะทั้งกายทั้งจิตสะอาดไปหมดแล้วนะ ทีนี้มันต้องตัวที่หกเข้าไปช่วยเพราะอะไรรู้ไหมในการที่ปฏิบัติหนึ่งถึงห้าบางอย่างโดยธรรมชาติในปัจจุบันอ่ะ มันทำไม่ได้ หรือมันช้า เราต้องเอาตัวที่หกเข้าไปช่วยเพื่อต้องการที่จะให้เรามีสุขภาพที่ดีหรือมีอิสรภาพทางด้านสุขภาพที่เร็วที่สุดนะเวลาเราล้างหมดแล้วนะคะเราใช้สเปรย์กันชงเข้าไปสเปรย์กันชงทำไมจึงใช้เพราะว่าขณะที่เราล้างอ่ะบางครั้งได้รับสารพิษภาวะปัจจุบันสารพิษสารเคมีความเครียดเยอะแยะเซลล์ของเราถึงล้างแล้วมันยังอักเสบมันยังเหลืออยู่ไง มันยังอีกเยอะเราใช้สเปรย์กันชงเข้าไปเพื่อต้องการที่จะลดการอักเสบทั้งระบบร่างกายของเรา เพราะทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าสเปรย์กันชงอ่ะ ไปลดเรื่องการอักเสบแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ ท่านลองดูที่อาจารย์สอนพวกท่านไปไงเวลาใช้สเปรย์กันชงแล้วมันจะไปลดกับเซลล์ของเราเซลล์ของเราก็คือหนึ่งชีวิตมันเป็นหกสิบล้านล้านชีวิตล้านล้านเซลล์อ่ะ มันก็คือไปลดการอักเสบของเราทั้งระบบนี่เราแก้แบบองค์รวมเราแก้ทั้งร่างกายเราไม่ได้แก้เฉพาะจุดนะ เพราะแสดงร่างกายของเราที่ป่วยอยู่เป็นโรคก็คือการอักเสบนี่แหละสำคัญนะอักเสบจากไขมันไขมันเลวอักเสบจากน้ำตาลอักเสบจากยาสารพิษเลยนะคะเข้าไปลด นี่คือตัวช่วยมันจะเร็วยิ่งขึ้นนะ ทีนี้พอหลังจากที่เราไปลดการอักเสบตรงจุดนี้แล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่เราต้องล้างก่อนที่จะกินอย่างอื่นนะคะคนถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องท้องผูก ท่านต้องล้างก่อนค่ะ ท่านจะมาคอยให้ท้องผูกอยู่แล้วก็ไปกินอย่างอื่นอยู่มันไม่ทันมันช้า แต่ว่าท่านต้องกลับไปกินอาหารโซนสีขาวสุดท้ายท่านจะถ่ายเป็นปกติแต่ขณะที่ท่านมีอาการท้องผูกหรือว่าถ่ายตะปิดกระปอยเป็นสีดำหรือไม่หมดไส้มานานแล้วท่านล้างเถอะค่ะมันไม่ทัน นะใช้ดีท็อกของเราล้างเข้าไป สิบถึงสิบห้า วันเพราะมันเป็นผลไม้ ล้างเอาสิ่งสกปรกก็คือพวก ทั้งเนื้อที่มันไม่ย่อยของสกปรกที่มันย่อยยากอะค่ะที่อยู่ในร่างกายที่หมักหมมรวมถึง ของของที่มีพิษตับนี่เวลาถ้าเกิดว่าของเสียที่ละลายละลายในไขมันไม่ได้มันจะขับออกมาที่จากจากถุงน้ำดีมามาส่งที่ลำไส้ของเราก็มาค้างในลำไส้ของเราหมดเลย นะมันจะได้ผลักสิ่งที่สกปรกที่อยู่ในลำไส้ของเรายาวถึงเก้าเมตรออกมาข้างนอกอะค่ะ พอผลักแล้วลำไส้เราก็เริ่มสะอาดพอสะอาดเสร็จแล้วเราไปกินอาหารโซนสีขาว มันจะได้เขาเรียกว่ามันจะได้ย่อยได้ไงย่อยได้แล้วมันจะไม่เก็บหมักหมมในลำไส้อีก ทีนี้พอล้างไปเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าจุลินทรีย์เราตายหมดแล้วนี่ ในลำไส้ของเราจุลินทรีย์เราตายหมดแล้วนี่ จุลินทรีย์ปกตินะคะในลำไส้ของเรามันมีจุลินทรีย์ตัวดีและก็ตัวร้าย ตัวดีมันมันต้องมีประมาณเขาเรียกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวร้ายประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จุลินทรีย์ตัวนี้มาตั้งแต่เราเกิด เด็กกูแว่ออกมามันก็เข้าสู่ปากเด็กนะคะเป็นตัวดีไง นะแล้วก็มันมาสร้างวุฒเจริญเติบโตแล้วมาอยู่ที่ลำไส้มีประโยชน์มากสร้างภูมิคุ้มกันที่เขาบอกว่าลำไส้คือภูมิคุ้มกันสองในสามที่ใหญ่ที่สุดเห็นไหมบางคนไม่ดูแลลำไส้มันก็ป่วยหมดมะรงมะเร็งเป็นหมดเลยค่ะภูมิพ้งภูมิแพ้โรคภูมิแพ้ตัวเองถ้าไม่ดูแลลำไส้เพี้ยนหมด เพราะมันตัวไปสร้างภูมิคุ้มกันที่ยิ่งใหญ่เลยนะแล้วเขาจะไปช่วยเรื่องระบบประสาทจุลินทรีย์ตัวดีนะคะไปช่วยเรื่องระบบประสาททำให้อารมณ์ดี ดูนะมันเชื่อมไปถึงขั้นนั้นเลยนะมันไปเชื่อมเขาบอกว่าลำไส้คือสมองส่วนที่สองเห็นไหมบางคนที่มีปัญหาเรื่องลำไส้อารมณ์เหวี่ยงอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ซึมเศร้าทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีถ้าเกิดว่าจุลินถ้าเกิดลำไส้เรามีปัญหามันตายหมดแล้วมันต้องเพาะใหม่ค่ะ ของเรานี่คือไอ้มั่นใจได้เลยมันจะมีตัวดีนะคะโดยนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยนะคะเราเพาะเข้าไปใหม่เลยทาน เอช ทู เอ็ม แล้ววันนี้มีโปรโมชั่นนะหกร้อยกว่าบาทนะท่านที่ไม่เคยทานลองเถอะค่ะมันสุดยอดมากเลยตัวนี้ในชีวิตของเรามันล้างทั้งระบบร่างกายของเราจริงๆนะคะเพราะเราต้องเพาะพันธุ์จุลินทรีย์ตัวใหม่เลยท่านประธานก็อยากให้ทุกคนใช้ไงอ่าบางคนก็ สองพัน กว่าบาทยังหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังวันนี้หกร้อยกว่าบาทท่านลองดูเลยค่ะนะท่านประธานก็พยายามที่จะให้เราสุขภาพดีนะคะโปรโมชั่นมาเรื่อยๆก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยเพราะ เอช ทู เอ็ม นี่คือสุดยอดมากเลยพอเราเพาะพันธุ์สเปรย์เข้าไปห้าปิดนะก่อนล้างก่อนแปรงฟันนะคะอมแล้วก็ดื่มน้ำตามนะเราจะได้สายพันธุ์จุลินทรีย์ตัวใหม่จุลินทรีย์ตัวใหม่พันธุ์ดีมันตัวปกป้องร่างกายของเราทั้งระบบนั้นจะมันจะไปย่อยสลายจุลินทรีย์ตัวร้ายที่มันก่อมะเร็งหรือก่อภูมิแพ้ทั้งหมดนั่นแหละในร่างกายของเราตัวปกป้องเกือบทั้งหมดเลยนะ พอเรามีจุลินทรีย์ตัวดีอะนะคะมันจะช่วยคนที่เป็นมะเร็งหรือคนที่เป็นโรคร้ายใช้ไปเลยค่ะที่เป็นโรคเรื้อรังคือทุกคนอะควรถ้าเกิดว่ารู้ว่าระบบขับถ่ายเราไม่ดีควรใช้ตัวนี้เพื่อเพาะพันธุ์จุลินทรีย์ตัวใหม่เข้าสู่ร่างกายของเรานะเวลาเพาะพันธุ์ตัวนี้ถ้าเกิดให้เขาอยู่ยงคงกระพันเรากินผักค่ะ กินผักน้ำผักเพราะอาหารจุลินทรีย์ตัวดีคือผัก นะอย่าไปกินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมมันจะตายหมดอีกนะคะมันจะเน่านะคะได้จุลินทรีย์ตัวร้ายก็มากินอาหารโซนสีขาวลำไส้ของเราปกติเห็นไหมแล้วเราจะขับถ่ายปกติต่อไปการดีท็อกล้างลำไส้เราไม่ได้ล้างตลอดชีวิตล้าง สิบถึงสิบห้า วันและต่อไป สองสาม วันสักครั้งแต่เราต้องกินผักนะกินผักทั้งสดทั้งปั่นนี่แหละผักปั่นนี่ปั่นเลยมันกินไม่พอหรอกกินแต่ดิบอย่างเดียวไม่พอในเมื่ออาหารยาอายุวัฒนะมันอยู่ในผักหลายชนิดอัดเข้าไปเลย นะคะปลูกเองเลยค่ะนะปลูกเองเลยช่วยครอบครัวช่วยประชาชนไม่งั้นไม่มีทางจะอิสรภาพทางด้านสุขภาพหรอกไม่กินน้ำผักปั่นอ่ะมันไม่มีอะไรทดแทนนะคะทีนี้พอกินเข้าไปแล้วมันจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ตัวดีแล้วก็กินอาหารโซนสีขาวแล้วมันจะย่อยได้หมดระบบขับถ่ายของเราก็จะสู่ภาวะปกติ จะไม่เป็นมะเร็งลำไส้มะเร็งเต้านมก็ไปดูนะคะจากจากลำไส้หมดเลยทุกอย่างตัวร้ายเลยค่ะถ้าเกิดลำไส้เราไม่ล้างมันก็บีบอุจจาระที่สกปรกไปเลี้ยงร่างกายของเราตัวก่อโรคทุกอย่างเลยภูมิคุ้มกันก็พังหมดเลยเห็นไหมอ่านี่ถึง เอฟ ทู เอ็ม แล้วนะทีนี้ต่อไปนะคะ เราต้องการที่จะให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นมาอีก เอาให้เร็วสู้กับไอ้โรคหวัดในปัจจุบันนะคะ
ให้
เราดื่มนมค่ะนมคอเลสตุ้มพอลดการอักเสบอะไรหมดแล้วมันไปเพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วก็ มันจะไปเริ่มเรื่องการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อต่างๆเพราะมันมี growth factor เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของกระดูกกล้ามเนื้อ การเจริญเติบโตของกระดูกของกล้ามเนื้อเราบูตเข้าไปนะคะมันก็เข้มแข็งขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะและเราก็อัดโปรตีนเข้าไปเพราะโปรตีนขาดทุกคนก็เราจะได้สารอาหารครบร่างกายของเรานะไม่มีตัวที่ไปขัดขวางการเจริญเติบโตของเซลล์ไม่มีส่วนเกินนะไม่มีเหล้าไม่มีบุหรี่ไม่มีสารพิษสารเคมีเข้าไปในร่างกายของเรานะแป้งกับน้ำตาลไม่เกินมีแต่อาหารโซนสีขาวเซลล์ของเราจะระริกระรีแข็งแรงนะคะลุกเซลล์ของเราภูมิคุ้มกันก็ลุกขึ้นมาปกป้องร่างกายของตัวเองนะคะอาหารครบผิวหนังผิวพรรณต่างๆนะคะก็เต่งตึงนะกลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบทางด้านสุขภาพเขาเรียกว่าอิสรภาพทางด้านสุขภาพถ้าเกิดเราปฏิบัติแบบต่อเนื่องชีวิตของเรานะคะอยู่ถึงร้อยปีโดยที่เราไม่ต้องภาวะพะวงหรือวิตกกังวลกับโรคร้ายๆแม้แต่มะเร็งมันสามารถป้องกันได้ด้วยวิธีการทั้งหกประการนะคะเอาใครจะสอบถามอะไรเชิญเลยนะคะ เชิญเลยค่ะใครจะสอบถามอะไรเชิญเลยนะคะ
อาจารย์คะสวัสดีค่ะขออนุญาตเรียนถามนะคะท่านกิติยาโชติพิชาธรจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะขอเรียนถามท่านอาจารย์ว่า คำว่า hormone factor กับ growth factor นี่มันแตกต่างกันหรือว่ามันเหมือนกันคะท่าน
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันค่ะตัวเดียวกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
growth factor มันก็ไปไปสร้างฮอร์โมนของการเจริญเติบโตตัวเดียวกันค่ะ แล้วตัวนี้มันจะได้นะมันจะได้เอ่อจะได้จากการนอนหลับถ้าเกิดเราทำเนาะมันจะได้จากการนอนหลับนะมันต้องปฏิบัติด้วยแล้วมันลงสูงด้วยนะคะแล้วเราจะได้จากนม นะจากนมเวลาเราอัดขึ้นไปคือสิ่งที่เสริมอันที่หกอ่ะมันจะทำให้เราสุขภาพเราเขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นมันต้องอาศัยข้อที่หกนะคะเพราะว่าธรรมชาติของเรามันโดนทำลายไปเยอะไงร่างกายของเราก็เสื่อมไปเยอะนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะโปรตีนอ่ะโปรตีนจริงๆแล้วอ่ะมันก็ไปช่วยเรื่องคือมันจะไปสร้างเรื่องภูมิคุ้มกันเหมือนกันนะคะอ่ะโปรตีนตัวไปสร้างเรื่องภูมิคุ้มกันแล้วก็ไปสร้างอ่า growth เอ่อ growth factor ก็โปรตีนช่วยในการสร้างซ่อมสร้างเนื้อเยื่อทุกระบบเหมือนกันนะคะเขาก็ไปอันเดียวกันเลยนะคะลองดูที่อาจารย์พูดวันนี้มันจะปิดรอยรั่วของเราทั้งหมดเวลาเราปฏิบัติแล้วคนที่ไม่เป็นมะเร็งมันจะโผล่มาได้ไงแล้วคนที่เป็นมะเร็งมันจะแพร่ได้ไงเราตัดต้นตอมันหมดแล้วอะแล้วก็จิตจิตเราคุมให้นายใหญ่ของเราคิดบวกอะ แล้วมันคิดบวกเสร็จแล้วมันรักษาสุขภาพเพราะนายใหญ่มันคุมเซลล์อยู่ทั้งหมดเลยไง นะอย่าไปยุ่งกับนายใหญ่จิตใต้สำนึกอ่ะคิดลบปั๊บมันรวนหมดเลยนะฮอร์โมนหลั่งออกมาอักเสบหมดเลยที่อาจารย์บอกว่าคือคนที่เป็นมะเร็งต้องคิดอย่างเดียวว่ามะเร็งหายอย่าไปคิดมะเร็งป่วยไม่ต้องคิดเป็นคนป่วยเลยคิดทางโน้นไม่มีประโยชน์เลยค่ะเพราะอย่าไปยุ่งกับนายใหญ่เขานะเดี๋ยวจะสอนเรื่องทำให้นายใหญ่จินตนาการในเชิงบวกและจะสุดยอดมากเลยเจาะลึกความรู้ไปอีกที่เราจะได้อะไรอีกเยอะแยะที่ความรู้ที่ท่านไม่เคยได้รับมาเลยนะคะโอเคนะคะเชิญสอบถามต่อได้เลยค่ะ
ขออนุญาตครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผมปัญญามาลัยครับจากสุรินทร์ครับที่เคยเข้ามาครั้งหนึ่งแล้วครับ ผมตอนนี้เป็นเส้นเลือดสมองตีบอยู่ครับ ก็เกี่ยวกับเลือดนะครับเลือดหนืดนะครับตรวจมาก็มีเบาหวานมีความดันครับ เมื่อวานนี้อสมมาตรวจร่างกายครับ ที่บ้านวัดความดันกับเช็คเบาหวานไปความดันตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าครับ น้ำตาลเหลือเก้าสิบสี่ครับ เพราะผมปฏิบัติปฏิบัติตัวตามที่อาจารย์แม่สอนทุกอย่างครับ มีระเบียบวินัยเกี่ยวกับ การกินครับ
เอาตบมือให้หน่อยค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะเอาโอเคนี่จะเป็นเคสตัวอย่างมากเลยเนาะเนี่ยคนถ้าเกิดว่าเข้ามาปฏิบัติแต่ก่อนความดันเท่าไหร่คะเดิมความดันเท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบครับ
เออแล้วต่อไปน้ำตาลเท่าไหร่แต่ก่อนอ่ะ
แต่ก่อน น้ำตาลเยอะเลยครับ
อืม
แต่ผมไม่เคยถึงสองร้อยนะครับ
ทีนี้
ผมปฏิบัติตัว
อ่ะท่านฟัง
ตัวทุกอย่างครับ
อ่ะ ท่านฟังให้ดีนะ ทั้งๆที่เขาเคยเป็นเส้นเลือดตีบเดิมเขาคงปฏิบัติผิดมาหลายอย่างถูกไหม เดิมกินอาหารแบบไหนอยู่
เดิมนะครับ ปิ้งย่างทุกอย่างครับเหล้ายาปลาปิ้งทุกอย่างครับ กาแฟ three in one ทุกวันนี้ผม
อืม อืม
ผมบอกคนข้างบ้านว่าอยากกินนะ three in one อยากกินนะกาแฟกระป๋องอยากกินนะครับกระทิงแดงลิโพเครื่องบำรุงกำลังมีผลเสียทั้งหมดครับ
อืม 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 อืม
ได้หลายคนแล้วครับ
อ่า สุดยอดมาก
เขาก็ทำตามครับ
เออแล้วทีนี้ทีนี้ตอนนี้ปฏิบัติแล้วเห็นไหมคะเนี่ยเวลาปฏิบัติ
ตอนนี้ ตอนตอน ครับตอนนี้ครับขอโทษครับตอนนี้ผมนะครับ เหลือแต่แขนด้านซ้ายครับยังยกไม่ขึ้นครับแต่เดินเหินได้เองได้หมดครับ เดินเหินออกกำลังกายครับตอนนี้เดินมากินกาแฟดำอยู่กับเพื่อนบ้านครับนั่งฟังอาจารย์ทุกวันนะครับ
อ่ะ คือเห็นไหมจากคนที่ป่วยเป็นโรคเขาเรียกว่าเส้นเลือดตีบแล้วอัมพฤกษ์แล้วนะแต่เวลาเขากลับมาปฏิบัติตามอาจารย์ทันนะเขาก็มีจะต่อไปจะเป็นคนหนึ่งที่จะมีอิสรภาพทางด้านสุขภาพไอ้แขนที่ยังนิดเดียวนะคะคือมันอาศัยเวลานิดหนึ่งนะมันอาศัยเวลานิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็ฟื้นค่ะเพราะว่าอันอาจจะเสื่อมไปเยอะแต่มันมาเยอะแล้วนะคะถ้าเกิดน้ำตาลมาขนาดนี้แล้วความดันมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวหมอก็คงลดยาไปหาหมอยังกินยาเยอะอยู่ไหมตอนนี้
ไม่ครับตอนเช้าว่าแค่เบาหวานกับความดันอย่างละเม็ดแค่นั้นเองครับ
ยายังหลัง ไหม อ่าโอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาล็อกใหญ่นะหมอจะค่อยๆลดยาเห็นไหมคะทุกคนปฏิบัติและลงผลลัพธ์เหมือนกันหมดเลยค่ะสุดท้ายเขาจะเกิด
เพราะตอนนี้หมอ ตอนนี้หมอนัดหกเดือนครั้งหนึ่งครับ
ดีใจไหมรู้สึกดีใจไหม
ครับครับดีใจครับอยากลดยาอยู่ครับ
ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเป็นเส้นเลือดตีบซ้ำถูกไหม
ครับผมครับผมเพราะว่า
แล้วทีนี้
ตอนนี้ว่าถ้าไม่มีน้ำพริกผมไม่ค่อยกินข้าวครับ ต้องมีน้ำพริกมีผักครับ
อ่า อ่าโอเคสุดยอดมากเลยนะเอาทุกคนปรบมือให้หน่อยนี่คือความสุดยอดเห็นไหมปรบมือให้หน่อยนะคะ
ผมจะ
ค่ะอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์ว่า
นี่
เอฟ ทู เอ็ม เนี่ยที่ว่าราคาหกร้อยคือโปรโมชั่นใช่ไหมคะ
อ๋อโปรโมชั่นค่ะไปดูเลยนะคะเขาให้คนละคนละขวดใช้เลยค่ะเป็นโอกาสที่ดีมากเลยโปรโมชั่นนะคะหกร้อยบาทท่านประธานก็อยากให้ทุกคนใช้ เอฟ ทู เอ็ม เพราะจะได้รู้ว่าอย่างน้อยเอาจุลินทรีย์ชาวไฮวันช็อปต้องเพาะพันธุ์จุลินทรีย์ตัวใหม่เข้าสู่ร่างกายสักทีท่านก็เลยลงมาให้โปรโมชั่นเพื่อต้องการช่วยพวกเราเพราะมันดีมากตัวนี้ค่ะ อ่ะทีนี้เมื่อกี้ท่านเห็นแล้วยังคะว่ามันมีความสุขไหมอ่ะ จากคนที่เป็นอัมพฤกษ์ถ้าเกิดเข้ามาเข้าไม่เข้าในห้องในห้องไฮวันช็อป จบค่ะ นะจบไปต่อเลยไม่รู้สถานีไหนแล้วแต่เขายังสามารถที่จะมีอิสรภาพทางด้านสุขภาพเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องทำต่อไปให้เหมือนลุงน้อยนะบอกต่อให้มากที่สุดใครก็ต้องเชื่อ เพราะจากตัวของเราเองนะคะต่อไปจากการบอกต่อท่านจะได้กินของฟรีแล้วท่านจะมีอิสรภาพทางด้านสุขภาพและก็การเงินโอ้โห
อาจารย์อาจารย์คะถ้าเราซื้อหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเราสั่ง เอฟ ทู เอ็ม มาก็เกินก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
พอได้ค่ะยังสั่งตามในระบบก็ได้ค่ะเราจะลงในระบบก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ในระ อ่าเราจะใส่ในระบบก็ได้จะซื้อโปรโมชั่นก็ได้ก็แล้วแต่นะคะโปรโมชั่นมันไม่มีคะแนนแต่ถ้าเกิดเราซื้อในระบบก็ไม่ได้มีปัญหานะคะเลือกเอาแต่ท่านประธานต้องการให้เราให้ใช้ คือบางบางคนประพันกว่าคือยังลังเลใช้ตัวอื่นอยู่นะคะก็ต้องการให้ใช้เพราะเพราะอย่างน้อยท่านจะได้เพาะพันธุ์จุลินทรีย์ตัวใหม่เข้าไปสักครั้งอ่ะแล้วเราก็เลี้ยงมันเนี่ยเลี้ยงด้วยน้ำผักไง <laughs> ไม่ต้องกินยาวก็
อ๋อโปรโมชั่นนี้คือไม่มีคะแนนไม่มีคะแนนใช่ไหมโปรโมชั่นเราเราซื้อต่างหากใช่ไหม
เลี้ยงด้วยน้ำผัก ไม่มีคะแนนค่ะ อ่าไม่มีคะแนนค่ะแล้วคืออย่างน้อยเราใส่ไปตั้งขวดอ่ะเป็นจุลินทรีย์ตัวดีต่อไปเราก็กินน้ำผักเราก็เลี้ยงมันอย่าให้มันตายสินะเราไม่ต้องกินต่อเนื่องก็ได้เราอย่าให้มันตาย
ที่ที่อาจารย์
อ้าว
เอฟ ทู เอ็ม อาจารย์กินแบบไหนคะเวลาไหนคะ
ขอสเปรย์เข้าไปเช้าเย็นนะคะก่อนที่เราจะแปรงฟันนะคะห้าปี๊ดเข้าไปเลยแล้วอมสักประมาณสิบนาทีแล้วก็กินน้ำตามตอนหลังนะคะดีมากค่ะตัวนี้เพาะพันธุ์จุลินทรีย์ตัวใหม่เข้าไปเถอะในร่างกายของเราอะแล้วก็เลี้ยงมันด้วยน้ำผักไม่ต้องกินยาวก็ได้ตัวนี้เพาะพันธุ์เข้าไปตัวใหม่ย้ายมันตายแต่ดีมากอาจารย์บอกได้เลยปรับระบบหมดเลยนะคะ โอเคนะ
อันอื่นหนูกินหมดแล้วเหลือเหลือ เอฟ ทู เอ็ม อย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะสั่งโปรโมชั่นก็ได้ค่ะค่ะ
จ้า เอาโปรโมชั่นค่ะก็จะได้ ได้กินกันทั่วถึงนะคะท่านประธานก็อยากให้เราได้ใช้ได้ล้างให้เกลี้ยงได้เป็นอิสรภาพทางด้านสุขภาพเสียทีนะคะใจดีใจดีท่านประธานนะคะ อ่าเดี๋ยวนมก็บอกท่านประธาน
อ๋อดีดีดีท็อกนั่นก็ต่างหาก เอฟ ทู เอ็ม ก็ต่างหากใช่ไหมคะ
อ๋อต่างหากค่ะคนละอย่างกันเลยนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เรา เราลงทุนอย่างอื่นเสียไปอย่างอื่นเยอะมาลงทุนกับสุขภาพแล้วก็ไปบอกต่อเดี๋ยวมันก็ได้กลับหมดนะคะ อ่าให้มันสุดๆไปเลยกับสุขภาพของเรานะคะอิสรภาพทางด้านสุขภาพแล้วท่านจะมีความสุขหมดเลยเหมือนอาจารย์ตอนนี้สุขมากเลยนะแล้วมาใช้เครื่องสำอางอีกไม่ต้องพูดเลยอีกขั้นหนึ่งนะคะเอาอีกหนึ่งคำถามเชิญเลยนะคะ
นมไม่ทราบว่ามายังครับนม
อ๋อนมมันอยู่อยู่มาแล้วค่ะอยู่ในท่านี่แหละนะว่าจะออกแบบไหนคือเวลาเขาเขียนที่เช็คไปเช็คมานะคะอ่าตอนที่เขาส่งมากับอย.ของเราอ่ะมันต้องตรงกันแค่นั้นเองนะคะแก้เอกสารน่าจะอาทิตย์นี้แหละค่ะก็แก้เอกสารที่จริงมาเกือบสองอาทิตย์แล้วคือมันคือมันละเอียดอ่อนมากเรื่องนมนะมันต้องตรงกันระหว่างเอ่อเวลาเขาส่งมานะคะอ่า ไอทางโน้นเขียนเป็นนมผงแต่ของเรามันขอเป็นอาหารเสริมมันไปเปลี่ยนเอกสารนิดเดียวค่ะเดี๋ยวก็โอเคแล้วนะคะ
ครับ
อ่าใครจะถามอีกสักหนึ่งคำถามมีไหม อ่าถ้าเกิดไม่มีแล้วนะคะเราก็เจอตอนนี้ห้องเรียนเทรนนิ่งรอของห้องบริษัทนะเพราะว่าเดี๋ยวบริษัทก็เปิดแล้วนะคะเราจะได้เข้าระบบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนให้มีความเชื่อมั่นวันนี้เราไม่ใช่เป็นของธรรมดาท่านเข้ามาในห้องนี้ท่านได้อิสรภาพทางด้านสุขภาพเหมือนเมื่อกี้คนที่เป็นเส้นเลือดตีบเห็นไหม ลดหมดแล้วมันจะมันจะเป็นซ้ำได้ไงก็เหมือนลุงน้อยมันไม่กลับค่ะแล้วถ้าเกิดเราทำแบบต่อเนื่อง
เดี๋ยวนี้ตอนตอนเย็นไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
อ๋ออ๋อมีเฉพาะตอนเช้านี่แหละค่ะนะ
ขอบคุณมากค่ะที่ห้าโมงห้าโมงเย็นไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
โอเค อ๋อท่านอาจารย์สริยาตอนนี้กำลังลงภาคสนามช่วยสมาชิกอยู่เดี๋ยวท่านจะประกาศนะคะว่าจะเริ่มวันไหนนะคะเพราะว่าท่านตอนนี้ก็มุ่งมั่นมากเลยนะคะในการที่จะลงภาคสนามในการที่จะช่วยเหลือพวกเรานี่แหละให้ทำงานถูกที่ถูกทางนะคะกำลังทำโครงการปลดหนี้ปลอดโรคอยู่นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
อาจารย์
เอาไหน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 ให้ให้ใครที่มาเข้าห้องนี้แล้วแสดงความรู้สึกนิดหนึ่งคิดเขาว่าห้องนี้มีประโยชน์อย่างไรบ้างหลังจากที่เข้ามาแล้วสักคนหนึ่งเอาลองถ่ายทอดความรู้สึกมาดูสิคะ
อาจารย์ อาจารย์คะขอถามอีกข้อค่ะ อ่าสมนึกดวงประภาอยู่บนนะคะ ขอถามเรื่องอีเมลนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีอีเมลนี้มันต่อไปมันจะยุ่งยากไหมคะ
เอาแบบนี้อีเมลไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะอีเมลจริงๆใครมีโทรศัพท์มันมีอีเมลหมดทุกคน ให้ให้ให้ upline ดูให้ก็ได้เวลาเขาเราไปซื้อโทรศัพท์หรือคนมีไลน์อ่ะนะคะเดี๋ยวจะสอนวิธีการดูให้เพราะในโทรศัพท์เวลาเขาจะมีไลน์อ่ะเขาสร้างไลน์ให้เราทุกคนเนี่ยมีไลน์ทุกคนแล้วมันจะมีอีเมลในโทรศัพท์นั้นทุกคนก็เอาอีเมลนั้นแหละค่ะเวลาเขาส่งมาแล้วมันก็ไปขึ้นในโทรศัพท์ของเรานั่นแหละค่ะง่ายนิดเดียวนะคะเดี๋ยวจะสอนให้นะคะอ่าไม่มีปัญหาแล้วถ้าเกิดยังไงนะคะอ่าถ้าเกิดใครสมัครไม่ได้อีเมลสมัครแป๊บเดียวแล้วก็กดส่งให้เราแค่นั้นเองแม่ทีมก็สมัครให้ง่ายค่ะอาจารย์เคยทำของต่างประเทศก็ใช้อีเมลหมดค่ะถ้าเกิดระดับโลกเราอย่ามองเป็นปัญหาเลยจิ๊บจิ๊บค่ะไม่ได้ยากอะไรเลยเรื่องอีเมลเนาะเพราะมันมีอยู่ในโทรศัพท์ของเราทุกคนไปเปิดดูถ้าเปิดไม่เป็นเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้อ่าอาจจะให้เดี๋ยวจะให้อาจารย์วิสุทธ์เปิด เปิดสอนก็ได้นะไปดูอีเมลแบบไหนแล้วจะดูสมัครสมัครอีเมลถ้าเกิดเราสมัครไม่เป็นเดี๋ยว upline สมัครให้แป๊บเดียวสมัครเสร็จแล้วส่งให้เรานะคะแต่ทุกคนในมือถือไอ้ลูกดูให้ก็ได้มีอีเมลหมดทุกคนถ้าคนมือมือถือมีไลน์ในในในโทรศัพท์ของเราไม่มีใครไม่มีอีเมลไม่นั้นมันสมัครไลน์ไม่ได้ มีอีเมลกันหมดทุกคนเราไม่รู้ตัวนะมือถือของเรามีอีเมลหมดทุกคนเวลาใครจะสมัครก็ให้เขาดูอีเมลในของเขานั่นแหละให้ลูกเขาดูให้นะคะแล้วก็มันก็ไปขึ้นในมือถือของเรานี่แหละ ง่ายนิดเดียวนะจ๊ะ อยู่อยู่กับเราแล้วแต่เราไม่รู้ไงมือถือทุกคนมีอีเมลหมดเลย นะก็ไปค้นช่องอีเมลมันก็ขึ้นบล็อกเลยเดี๋ยวจะสอนให้ไม่ได้ยากอะไรเลยเดี๋ยวให้ upline upline ทุกคนนะคะให้เขาดูที่โทรศัพท์มันจะมีตัวเมลตัว เอ็ม อยู่แล้วเวลาไปเปิดตรงนั้นอ่ะเราจะเห็นอีเมลของเขาก็เอาอีเมลนั้นเลยค่ะมาลงแค่นั้นเองไม่ได้ยากอย่าไปกังวลเลยนะจ๊ะเพราะอาจารย์ทางต่างประเทศก็ใช้อีเมลทั้งนั้นเลยค่ะอีเมลเราจะรู้ข้อมูลข่าวสารหมดเลยทุกอย่างไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลยมีทุกคนในโทรศัพท์ก็สมัครให้แล้วเวลาเราไปซื้อโทรศัพท์ทุกคนมีหมด โอเคไหมจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คนที่มีไลน์ในนี้มีอีเมลข้างในหมดแล้วเดี๋ยว upline ดูให้เอาจากตรงนั้นเลยแล้วทีนี้มันก็ไปขึ้นในมือถือของเรานี่แหละมันไม่ได้ไปตรงไหนแหละมันไปเครื่องนั้นแล้วจะไปกดอีเมลตรงไหนก็เหมือนกดไลน์นั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะสอนกันอีกนะจ๊ะ
ค่ะอาจารย์ขออนุญาตค่ะขอขอเล่าประสบการณ์ที่หลังจากมาฟังอาจารย์นงรัตน์นะคะ เอ่อชื่อสุทัตตารัตนภาค เอ่อผู้เปิดโอกาสคือน้องอมรนวลขาวอยู่สายงานของอาจารย์ทิติภาค่ะ หลังจากมาฟังอาจารย์นงรัตน์แล้วเมื่อก่อนเนี่ย เอ่อ
ลดเสียงมันก็นี่ก็ทั้งข้างบน
ซื้อหมู ถ้าสามสี่กิโล
โอ้ยเสียง
เอ่อวันไหนไม่กินหมูไม่ได้ เอามาทอด ตำน้ำพริกข่าทำของหวาน เอ่อ ก็สาเหตุที่เราสุขภาพแบบนี้เรารู้แล้วว่าเพราะอะไรเพราะเรากินอาหารไม่ถูกหลัก ช่วงหลังหลังจากฟังอาจารย์นงรัตน์แล้วปฏิวัติตัวเอง ก็พยายามจะไม่ไปช้อปปิ้งเราช้อปปิ้งร้านเราเนี่ยร้านไฮเนี่ยโปรตีนก็เหมือนอาจารย์นงรักพูดทุกวันนี่แหละสุดยอดมากๆเลย เอ่อระหว่างนมก็มันก็คนละ อย่างกัน โปรตีนก็คนละอย่าง ต้องเดินตามอาจารย์นงรัก ขนาดอาจารย์นงรักเป็นพยาบาล ก็ยังบอกว่าขาดโปรตีน พวกเราล่ะ เพราะฉะนั้น ท่านประธานเขามีร้านของเราให้แต่ละคน ก็ต้องเปิดร้านของตัวเอง ก็ ก็เหมือนเราขายของ ถ้าเราไม่เปิดร้านเราก็ไม่ได้เงิน อันนี้ก็เหมือนกัน เรามีร้านไฮเราก็ต้องเปิดร้านของเราชวนคนมาเข้าร้านเรา ก็แต่ละคนก็ขยายออกไป สี่คนสี่คน แต่ละคนก็มีร้านไฮ ก็มันมีประโยชน์ เราก็นำมาปฏิบัติ ที่อาจารย์ฝึกทุกวันนี้ เอ่อ พยายาม เอ่อ ทำหายใจให้เป็นสุขภาพเราก็ดีขึ้นดีขึ้น ทางด้านจิตใจ ไม่มีเลย จะไม่โกรธ เป็นคนอารมณ์เย็น เอ่อ รักผู้อื่น ก็ทำ ทำตามอาจารย์นงรัตน์นี่แหละค่ะ เอ่อ คนไหนหงุดหงิด เราก็แนะนำ ก็ทำให้ใจเย็น สอนเขาหายใจ ตัวเราเนี่ยต้องทำตัวเราให้ดีก่อน เราก็ถึงจะไปบอกผู้อื่นว่าสินค้าของไฮเนี่ยครบวงจรท่านประธานเขาพยายาม ให้เราอะมาช้อปปิ้ง ให้ให้ได้มากที่สุด ก็มีประโยชน์มากๆ เช้ามาคนไหนไม่ฟังอาจารย์นงรัตน์เนี่ย ขาดทุนสุดๆนะคะ ขอให้ทุกๆคน ตื่นมาให้มันมีประโยชน์ ก็มันไม่นานมากมายอาจารย์เสียสละ มาบอกกล่าวให้พวกเราปฏิวัติตัวเอง โดยเฉพาะคนที่ปฏิวัติแม่ยายนั่นน่ะ ก็ชอบมากๆเลยค่ะ อย่าลืมปฏิวัติตัวเองด้วยนะคะ กินให้ถูกหลักค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ อาจารย์นงรัตน์ค่ะ
โอเคนะคะก็เป็นบุญของเรานะคะ ที่ปฏิบัติทุกคนจะผลลัพธ์เหมือนกันหมดเลยนะคะจะทุกข์ทรมานทำไมกับการป่วยในเมื่อเราทำแบบง่ายๆนะด้วยหลักธรรมชาติบำบัดแต่เป็นความรู้ที่ถูกต้องขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เจอกันทุกเจ็ดโมงเช้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีผู้นำ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์